วัตถุดิบและอุปกรณ์นะคะ มีไข่ มีน้ำเปล่า มีภาชนะ มีเกลือ มีถุงพลาสติก แล้วก็มีกระทะค่ะ เราจะมาเริ่มวิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะทำการนำไข่เป็ดมาล้างให้สะอาดค่ะ พอเราล้างไข่เป็ดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไข่เป็ดมาพักทิ้งไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำกระทะมาตั้งไฟค่ะ จากนั้นเราก็นำน้ำกับเกลือใส่ลงไปในกระทะค่ะ แล้วก็คนให้เกลือละลาย พอเกลือละลายเสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็จะปิดเตาแก๊สแล้วก็พักทิ้งไว้ให้เย็นสนิทค่ะ จากนั้นเราก็นำไข่ใส่ลงไปในโหลหรือว่าในภาชนะที่เตรียมไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำน้ำเกลือที่เราพักทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ใส่ลงไปในโหลหรือว่าในภาชนะที่เราเตรียมไว้ค่ะ ให้ท่วมไข่ จากนั้นเราก็นำถุงที่ใส่น้ำวางทับบนไข่เพื่อให้ไข่จมน้ำค่ะ จากนั้นปิดฝาให้สนิทแล้วก็นำไปเก็บไว้ 2-3 อาทิตย์ค่ะ